เคยไหม ที่มองย้อนไปแล้วคิดว่า คุณผ่านช่วงเวลาที่โคตรแย่มาได้อย่างไร วันที่มืดมนมีแต่ปัญหาที่มองไม่เห็นทางออก ภาระที่แบกไว้หนักเกินตัวจนอยากจะหยุดหายใจ จำความรู้สึกนั้นไว้ ความรู้สึกสิ้นหวัง หมดกำลังใจ วันที่ลังเลว่าจะสู้ต่อหรือถอยหรือยอมจำนน แล้วอย่าลืมว่าอะไรเป็นพลังงานขับเคลื่อนของพลังบวก ที่ทำให้คุณเติบโตก้าวข้ามต่ออุปสรรคณจุดนี้ได้ ถ้าโลกภายในของคุณไม่แกร่งพอ คุณหยุด ยอมแพ้ ไม่ไปต่อ ใครก็พาคุณก้าวข้ามจุดนั้นไม่ได้ ขอบคุณและให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ ชีวิตยังต้องเจอบททดสอบอีกยากขึ้น และท้าทายมากขึ้นกว่าเดิม เพราะโมเดลของความสำเร็จไม่มีคำว่าง่าย ร้านป้ายจำเป็น รับผลิตและติดตั้งทั่วไทย เบอร์ติดต่ออยู่หน้าร้านเลย